ในปีนี้นะครับการไฟฟ้าฝ่ายผลิตแห่งประเทศไทยครับร่วมกับกระทรวงพลังงานนะครับเราจัดกิจกรรมเฉลิมพระเกียรติเป็นกิจกรรมใหญ่ๆนะครับรวมทั้งสิ้นสิบโครงการเราใช้ชื่อว่าสิบโครงการสืบสานพระราชปณิธานองค์ราชันนะครับเริ่มจากโครงการแรกนะครับเป็นโครงการสนับสนุนการดำเนินงานโรงพยาบาลสมเด็จพระยุพราชจำนวนยี่สิบเอ็ดแห่งทั่วประเทศนะครับอันนี้เราทำอะไรบ้างนะครับก็มีการสนับสนุนเรื่องของการ ล้างแอร์นะครับเรามีแอร์ทั้งหมดนำโรงพยาบาลต่างๆเนี่ยจำนวน ห้าพัน กว่าเครื่องนะครับแล้วก็มีการติดตั้งต้นไม้ City Tree ฮะเป็นต้นไม้ อิเล็กทรอนิกส์นะครับในการที่จะไปวางในพื้นที่ที่มีประชาชนเข้ามาใช้บริการในโรงพยาบาลในพื้นที่หนาแน่น ต้นไม้นี้ก็จะมีคุณสมบัติในการที่จะ ป้องกันในเรื่องของเชื้อไวรัสแล้วก็ดูดซับในเรื่องของ พี เอ็ม สองจุดห้า นะครับก็เพื่อสุขภาพนะครับของผู้ที่ไปใช้บริการตามโรงพยาบาลนอกจากนี้ก็ยังมีบริจาคสนับสนุนเลนเทียมสำหรับผู้ป่วยต้อกระจกนะครับแล้วก็มีบริการแว่นตาในโรงพยาบาลให้ด้วยนะครับนอกจากนี้ที่โรงพยาบาลเราก็จะมีการสนับสนุนการปลูกต้นรวงผึ้งนะครับในพื้นที่โรงพยาบาลทั่วประเทศนะครับโครงการในลำดับที่สองเป็นการติดตั้งโซลาร์เซลล์เบอร์ห้านะยุคใหม่นะครับเบอร์เดี๋ยวนี้เราจากเบอร์ห้าเนี่ยก็มาดูเรื่องของโซลาร์เซลล์อินเวอร์เตอร์ด้วยนะครับมันก็จะสนับสนุนโซลาร์เซลล์เบอร์ห้าให้กับโครงการหลวง สองแห่งใหญ่ๆนะครับที่โครงการหลวงเรือตอจังหวัดตากแล้วก็ที่ชนกาธิเบศรดำริที่จังหวัดเชียงใหม่นะครับเป็นโครงการขนาดเจ็ดสิบสองกิโลวัตต์แล้วก็มีมอบรถกอล์ฟเพื่อใช้ในกิจการของโครงการหลวงนะครับอันนี้ก็ดำเนินการส่งมอบไปเมื่อวันที่ยี่สิบหกแล้วก็สิบแปดกรกฎาคมที่ผ่านมา แล้วก็จะมีการมอบโซลาร์เซลล์เบอร์ห้าให้กับวัดมหาธาตุวชิรมงคลที่จังหวัดกระบี่นะก็ส่งมอบไปแล้วนะครับเมื่อวันที่สิบกรกฎาคมที่ผ่านมาครับ นอกจากนี้นะครับในโครงการลำดับที่สี่ก็มีการบริการแว่นตาในพื้นที่เป้าหมายให้กับผู้ด้อยโอกาสนะครับจำนวน เจ็ดหมื่นสองพัน อันนะครับให้กับกลุ่มเปราะบางอันนี้ก็กระจายไปทั่วประเทศนะครับซึ่งก็จะดำเนินการตลอดทั้งปีนี้นะครับ ลำดับที่ห้าก็เป็นโครงการสนับสนุนต่อยอดโครงการโคกหนองนาโมเดลนะครับโดยการบริจาคปั๊มโซลาร์เซลล์นะครับปั๊มที่ใช้พลังงานจากโซลาร์จำนวนแปลงเกษตรกรทั้งหมดเจ็ดสิบสองแปลงทั่วประเทศนะครับให้กับเกษตรกรในเครือข่ายมูลนิธิเกษตรกรรมธรรมชาตินะครับก็จะดำเนินการในตลอดปีนี้นะครับ โครงการในลำดับที่หกก็เป็นโครงการสนับสนุนด้านการศึกษานะครับก็มีการปรับปรุงห้องเรียนสีเขียวเดิมนะครับให้เป็นเราเรียกว่า Smart Green Learning Room นะครับนำร่องไปที่โรงเรียนมัธยมวชิราลงกรณวรารามที่จังหวัดนครราชสีมาก็จะเป็นการปรับปรุงทั้งอาคารนะครับอาคารเรียนเฉลิมพระเกียรติหกสิบพรรษาเรามีการเปลี่ยนอุปกรณ์เป็นอุปกรณ์ประหยัดไฟฟ้านะครับเปลี่ยนแอร์เครื่องปรับอากาศเป็นเบอร์ห้า ห้าดาวซึ่งทำให้อาคารนี้เป็นอาคาร Net Zero นะสามารถใช้พลังงานจากโซล่าพร้อมแบตเตอรี่ได้นะครับโครงการในลำดับที่เจ็ดอันนี้ก็เป็นโครงการสนับสนุนชุดนักเรียนเบอร์ห้าจำนวน เจ็ดหมื่นสองพัน ชุดนะครับให้กับโรงเรียนในพระราชูปถัมภ์ในสมเด็จพระบรมโอรสาธิราชสยามมกุฎราชกุมารกลุ่มโรงเรียนราชประชานุเคราะห์ทั่วประเทศนะครับแล้วก็กลุ่มโรงเรียนในโครงการกองทุนการศึกษาชุดนักเรียนเบอร์ห้าก็จะมีคุณสมบัติพิเศษคือนอกจากจะมีความทนทานสีสันสดใสตลอดกาลนะครับแล้วก็ยังไม่จำเป็นต้องรีดนะฮะก็ประหยัดไฟฟ้านะครับสำหรับโครงการในลำดับที่แปดก็สำคัญนะครับเป็นการสนับสนุนรถตรวจมะเร็งนะครับคัดกรองมะเร็งให้กับมานารีเวชนะครับซึ่งจะเป็นการคัดกรองมะเร็งให้กับกลุ่มสตรีที่อยู่ในพื้นที่ห่างไกลและก็ด้อยโอกาสนะครับก็จะเป็นรถตรวจคัดกรองมะเร็งให้กับมูลนิธิกาญจนบารมีนอกจากจะมีรถแล้วก็จะมีอุปกรณ์ทางการแพทย์ที่จำเป็นแล้วก็สนับสนุนการดำเนินงานทั้งค่าใช้จ่ายกับแพทย์กับบุคลากรทางการแพทย์ในรถไปตลอดระยะเวลาอีกห้าปีนะครับในการให้บริการกับผู้ด้อยโอกาสนะครับโครงการในลำดับที่เก้าคือโครงการปรับปรุงสวนสุขภาพเฉลิมพระเกียรตินะครับบนพื้นที่เจ็ดสิบสองไร่ที่เขื่อนวชิราลงกรณ์จังหวัดกาญจนบุรีนะครับอันนี้ก็จะปรับปรุงเป็นสวนสุขภาพนะครับแล้วก็ที่สำคัญมีการปรับปรุงสนามแข่งขันจักรยานนะฮะให้เป็นสนามแข่งขันในระดับนานาชาติซึ่งได้รับความร่วมมือร่วมกับทางสมาคมจักรยานแห่งประเทศไทยในพระบรมราชูปถัมภ์นะครับโครงการในลำดับที่สิบนะครับอันนี้ก็เป็นโครงการสำคัญอีกอันหนึ่งคือการกิจจัดกิจกรรมเฉลิมพระเกียรตินะครับพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวนะครับที่จัดขึ้นในช่วงระหว่างวันที่ ยี่สิบห้าถึงยี่สิบแปด กรกฎาคมนี้นะครับณเขื่อนวชิราลงกรณ์ก็จะมีพิธีการเฉลิมพระเกียรตินะครับมีการถวายพระพรชัยมงคลมีการจัดนิทรรศการการแสดงแสงสีเสียงแล้วก็มีการเดินวิ่งการกุศลนะครับแล้วก็นอกจากนี้ก็ยังมีบริการหน่วยแว่นตาด้วยนะครับมีกิจกรรมมหรสพต่างๆนะครับทั้งสิบโครงการนะครับก็เอามาคิดคำนวณแล้วก็ก็สามารถจะลดการปล่อยก๊าซคาร์บอนไดออกไซด์ได้ประมาณสัก สองพันแปดร้อย ตันต่อปีนะครับสามารถช่วยประหยัดค่าใช้จ่ายทางด้านพลังงานไฟฟ้าอยู่ได้ประมาณสอง ยี่สิบหกจุดหก ล้านบาทต่อปีนะครับแล้วก็เพิ่มคุณภาพชีวิตคุณภาพอากาศนะครับสนับสนุนการศึกษาให้กับเยาวชนนะครับแล้วก็การอนุรักษ์สิ่งแวดล้อมนะครับสุดท้ายก็ขอขอบคุณทุกท่านนะครับพันธมิตรและก็กระทรวงพลังงานนะครับที่ทำให้โครงการต่างๆนะครับก็ดำเนินการไปด้วยดีนะครับขอบคุณมากครับ